หอยทรายครับ หอยทราย อันนี้เขาลงไปเอาที่ห้วยที่หนองบ้านเรานะครับ เหมือนกับหอยลายนะครับ นี่เขาแกะมาฝาก ใบกะเพรามาจากต่างจังหวัดครับเนี่ย ใบเล็กๆนี่หอมนะครับเนี่ย
ผู้ตรวจการแผ่นดิน
จะผัดกะเพราครับ
ดิน
เครื่องมีแล้ว
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ใบชะอมที่เหลือจากการ
ผู้ตรวจการแผ่นดิน
เมนู
องค์พระบาท
แกงผักหวานครับ
ชัยมงคล
ใส่เห็ดรวมกับใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงมาทีหลังครับเมื่อคืนเนี่ย
กุศลตามพระราชอัธยาศัย
เหลือไว้สักถ้วยหนึ่งนะครับ เมนูครับ ผัดกะเพรากับข้าวสวยครับวันนี้ ไข่เจียวครับ ไข่เจียว
ชาติ ประทุมเกษมสุข ประธานกรรมการ ปปช. นำผู้บริหาร
มีน้ำพริกกะปิครับ ข้าวสวยครับ เดี๋ยวจะไปผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราหอยลายครับ โอ้ หอยทราย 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 พูดผิด
เกล้าทูลกระหม่อม
นี่หอยทรายมาจากขอนแก่นนี่ ใบกะเพรามาจากขอนแก่นกันเนี่ย มาครับพี่น้องครับ นี่หลายเมนู
พลเอกชนะทัพ อินทามระ
กินสองคนแต่ว่าก็เฮ็ดหลายเมนูคือเก่า อิ่ม
ตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และข้าราชการ
ช่วงนี้
องค์พระบาท
กำลังสิฮอดสงกรานต์แถวต่างจังหวัดครับ แถวต่างจังหวัดกำลังจะถึงสงกรานต์ครับ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราช
พวกคนแก่คนเฒ่า คนแก่คนเฒ่า พ่อแม่ ปู่น้านาอานะครับ เขาจะทำห่อหมกครับ ขนมหมก ขนมข้าวต้มมัด
ผู้บริหารสภากาชาด
ไปวัดครับ ไปวัดเขาจะทำเป็นตะกร้าใหญ่ๆ สองตะกร้าใหญ่ ไปวัดนี่ อันนี้ก็เอามาครับ มาอุ่นครับ
ด้วยเสด็จพระราช
ขนมหมก
ตามพระราชอัธยาศัย
ครับ